เธอคนนี้แซ่บไม่พักเบรก สวมบิกินีสีขาวโชว์หุ่นสับ ดูเหมือนช่วงหลังๆมานี้จะออกมาเปิดโหมดแซ่บแบบรัวๆเลยทีเดียว สำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ ปุณยาพร พูนพิพัฒน์ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาทำให้แฟนๆ หวั่นไหวใจระทวยกับซีนสลัดผ้าสวมบิกินี่สีขาวรับบรรยากาศชิลๆริมทะเล งานนี้แม้จะมีกระโปรงยาวลูกไม้บางเฉียบสวมทับพอสวยงาม แต่ก็ไม่อาจปิดบังหุ่นสับหุ่นแซ่บของเธอได้ เรียกว่าความแซ่บส่องประกายทะลวงออกมาจนเกินต้านทาน